สวัสดีทุกคน หนูอยากได้หมากฝรั่งรออยู่นะคะ โอ้เจ๋งจังใครมีไอเดียอะไรบ้าง ฉันคิดอะไรที่ไม่ธรรมดาได้แล้ว ฉันต้องการมาร์ชเมลโล่อันใหญ่ยักษ์ และจากนั้นก็ย่างสักหน่อยด้วยที่เผา ยอดเยี่ยม ต่อไปเอาไม้พายมา ตักตรงกลางออกนิดหน่อย จากนั้นเทสีผสมอาหารสีแดง ลงไปตรงกลางของมาร์ชเมลโล่ และผสมด้วยมือไปเลย แบบนี้แหละ คุณย่าอย่ารบกวนสิครับ อะไร ย่าแค่ต้องหั่นแอปเปิล หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ และจากนั้นก็เอาไปใส่หม้อที่มีน้ำผึ้ง รอให้ทุกอย่างเดือด และจากนั้นก็เทใส่แม่พิมพ์เลยจ้า แบบนี้แหละ เยี่ยมมาก โอ้ ประกายไฟมาจากไหนเนี่ย ขอโทษค่ะ คือหนูกำลังทำหมากฝรั่งอยู่ อยากให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ อ่าฮะ ใช่แล้ว และทีนี้ก็ใส่สารประกอบเพิ่มความเปรี้ยว โอ้ น้องสาวต้องดีใจมากแน่ๆ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว สมบูรณ์แบบหมากฝรั่งสีเขียวรสเปรี้ยว เอาใส่กล่องพร้อมแล้ว น่าสนใจ แต่หมากฝรั่งของฉันใหญ่กว่าหลายสิบเท่า และรสชาติก็ดีกว่าแน่นอน คุณย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ ทุกอย่างไปได้สวย เหลือแค่ต้องตัดหมากฝรั่งเป็นเส้น และจากนั้นก็ม้วน และเอาใส่กล่องได้ สมบูรณ์แบบ เจน เรียบรองผลงานที่สร้างสรรค์ของย่าสิ เธอต้องชอบมากแน่ๆ โอ้โหหมากฝรั่งจริงๆทั้งนั้นเลย หนูอยากเริ่มจากสีเหลือง เปิดกล่อง และก็ลอง อร่อยมากๆ และนี่คืออะไร โอ้โห ใหญ่จังเลยอะ พอกินได้ทั้งชาติแน่ แล้วลูกโป่งจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ใหญ่มากเลย และทีนี้ก็มาลองหมากฝรั่งชิ้นสุดท้ายกัน สีสดใสอะ โอ้ โอ้โอ้มีบางอย่างแปลกๆ มันเปรี้ยวเกินไป มันชนะ เย้ฉันชนะ ฉันบอกแล้ว ทุกคนกำลังเล่นอะไรอยู่นะโอ้โหมันคือเกมใหม่สุดเจ๋ง Multi Do Sort ต้องทำยังไงเนี่ย คุณย่าไม่ต้องพยายามหรอกค่ะยังไงหนูก็ชนะฮะ ฉันสามารถเลี้ยงโดนัทได้เร็วที่สุดเพราะฉันคือเชฟ ไม่มีทางชนะหนูได้หรอก โอ้โหคุณย่าเริ่มเล่นเก่งซะแล้ว โอ้ไม่นะร็อกซี่แกล้งคุณย่า ไม่ยุติธรรมเลย การดวลที่แท้จริงระหว่างร็อกซี่กับเชฟกำลังเกิดขึ้นแล้วใครจะชนะนะ กลิ่นอะไรนะ ร็อกซี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่างเชฟไม่รู้สึกเหรอ โอ้อาหารของเชฟกำลังไหม้งั้นทีนี้ร็อกซี่ก็ชนะแล้ว ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆนะจะได้ไม่พลาดของขวัญเราซ่อนมันไว้พิเศษสำหรับเธอโดยเฉพาะฮะ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ได้แล้วทาง App Store และ Google Play มาเล่นด้วยกันนะ ครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำบางอย่างกับช็อกโกแลตขออร่อยอร่อยค่ะ เริ่มจากอะไรดีนะ โอ้ใช่แล้วต้องกินก่อน อร่อยจังเลย มีไอเดียกันบ้างไหมคะ ย่าจะละลายช็อกโกแลต ใส่หม้อและก็รอ โอ้คุณย่า ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยเลนซี่ล่ะเธอยังไม่เริ่มเลยเยี่ยมแบบนี้ฉันต้องชนะแน่นอน ใส่ช็อกโกแลตชิพลงในหม้อ และจากนั้นก็เพิ่มครีม 2-3 หยด พอแล้ว ทีนี้ก็ใช้ที่ปั่นให้เข้ากัน เข้ากันได้สมบูรณ์แบบ โอ้ดูน่ากินจังเลย อย่ารบกวน ก็ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำช็อกโกแลตที่อร่อยกว่า เทผงโกโก้ใส่กระทะ และจากนั้น ก็ใส่นม แต่นมหมดแล้ว ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วว่าจะใช้อะไรแทนได้ ก็โค้กไง มันต้องเข้ากันแน่ๆ ใช่แล้วเทใส่กระทะ และก็รอให้เดือด โอ้กลิ่นหอมน่าทึ่ง เลนซี่เธอทำอาหารไม่เป็นจริงๆนั่นเนี่ย เอาล่ะเทช็อกโกแลตใส่แม่พิมพ์ และจากนั้นฉันต้องการไข่ ตอกไข่ 2-3 ฟองใส่แม่พิมพ์ และจากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน เอาไปเข้าเตาอบได้ เอาล่ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนอ๋อย่าเจอสูตรแล้ว ใช่ ย่าจะทำช็อกโกแลตร้อนที่อร่อยที่สุด เชฟ ย่าขอนะจ๊ะ ไข่เหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดแคทไม่ใช่เหมือนกัน ต้องการแป้งเหรอครับ โอ้ยใช้สมองหน่อยสิ เดี๋ยวย่าหยิบเองก็ได้ ย่าต้องการครีม น่าอายจริงๆไหนบอกว่าเป็นมืออาชีพไง ใช่แล้ว เทใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เพิ่มอบเชยสักหน่อย และคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ช็อกโกแลตร้อนถามจริงง่ายเกินไป ส่วนฉัน เกือบทำเค้กช็อกโกแลตทั้งก้อนเสร็จแล้ว เอาแม่พิมพ์ออก โอ้เชฟ อย่าโยนได้ไหมเนี่ย โทษทีนะ ช่างเถอะกลับมาที่เค้กกันดีกว่า บีบครีมสีเหลืองให้ทั่วเค้ก และจากนั้นก็ติดตาบ้องแบว สามตาไปเลย และปาก ตอนนี้เหลือแค่ทำเขา และออกมาเป็นเค้ก monster สุดน่ารัก เหลือเชื่อเลย มันเจ๋งกว่าของฉันสินะ แต่รู้อะไรไหม ฉันก็จะเพิ่มเขา ตา และปากด้วย เค้กก็สมบูรณ์แบบแล้ว แล้วคุณย่าเป็นยังไงบ้าง เอาละได้เวลาเอาช็อกโกแลตออกจากเตา และก็เทใส่แก้ว แบบนี้ตกแต่งด้วยเค้กก้อนเมฆ โอ้ น่ารักจังเลย จริงค่ะคุณย่าหนูขอที่เหลือได้ไหมอะขอบคุณ ราดช็อกโกแลตที่เค้กไปเลย และมันจะยิ่งน่ากิน เจ๋งอะเจน ลองเค้กได้แล้ว ว้าว สวยจังเลย อ๋อแล้วนี่คืออะไรอะไม่เข้าใจ งั้นมาเริ่มจากอันนี้แล้วกัน ไม่ถูกใจเลย ทีนี้หนูจะลองเค้กก้อนนี้ โอ้โห ข้างในเป็นช็อกโกแลตด้วย อร่อยจังเลย เจ๋ง แล้วนี่คืออะไร เค้กก้อนเมฆกับช็อกโกแลตร้อน เจ๋งอะ โอ้ อร่อยมาก ยำยำยำ แล้วใครจะชนะดี คุณย่าหรือเชฟ อ๋อ ผู้ชนะก็คือเชฟ ใช่ ง่ายมากเลย และครั้งนี้หนูอยากกินเจลลี่ พยายามเข้านะทุกคน แน่นอนเจน เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันต้องการใบโรสแมรี่ ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ เพื่อให้วุ้นมีกลิ่นหอม และจากนั้นเอาหม้อใส่น้ำมาตั้งเตา แล้วก็ใส่เจลาตินลงไปในน้ำ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้ว ให้เทลงในแม่พิมพ์ อร่อยจังเลย โอ้โห น่าสนใจ แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ จริงด้วย เปิดขวดสไปรท์ แล้วก็ใส่เยลลี่โลมาลงไปว่ายน้ำ ว่ายลงไปเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ไม่เลว แต่ฉันต้องการไอศครีม ตัก 2-3 ลูกใส่น้ำ และต่อไปก็เอาสตรอเบอรี่มา คั้นแยมลงไปในน้ำ คนให้เข้ากัน คุณย่าทำอะไรเสร็จบ้างเนี่ย สักครู่สักครู่ ย่าต้องการค้อน เพื่อทุบคุกกี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เยี่ยมมากเลย และจากนั้นก็เอาใส่ขวด ต่อไปเอารวงผึ้งมา และบีบน้ำผึ้งออกมาให้หมด เดี๋ยวผมช่วยเองครับ ผมแข็งแรงกว่าแน่นอน โอ้ เก่งมากจ้ะ เชฟแข็งแรงมากจริงๆ ขอบใจนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงมีผึ้งเยอะจังเลย โอ้ช่างเถอะ เชฟแข็งแรง ให้เขาจัดการไปดีกว่า ย่าจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ ผึ้งน้อยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับคุณย่าออกไปหมดแล้ว งั้นต่อไปเหลือแค่ต้องตกแต่งด้วยกีวี และยกแม่พิมพ์ออก พร้อมแล้ว ลินซี่คิดจะทำอะไรอีกเนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยดี ตัดขวดออกแล้ว และก็ได้วุ้นออกมา ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน โอ้โอ้ ย่าไม่ได้นอนนะ โอ้ ได้เวลาเอาเจลลี่ของย่าออกมาแล้ว พร้อมแล้วล่ะ เจนได้เวลาลองแล้วจ้า ว้าวเจ๋งจังเลย ไม่รู้เลยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะ เจลลี่ในขวดเหรอ ดูน่ากินจัง และรสชาติก็ รสชาติน่าสนใจ แล้วนี่คืออะไร เจลลี่รูปแมว มาลองกันเถอะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา และชิ้นสุดท้าย มาลองเจลลี่น้ำผึ้งกัน โอ้ใช่แล้ว หนูชอบจังเลย คุณย่าเป็นผู้ชนะ โอ้ย่าชนะ สวัสดีทุกคน รู้หรือไม่ว่าเราได้เปิดตัวเกมใหม่ Multi Do Sort เกมนี้เจ๋งมากเลยนะ ดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ผ่าน App Store และ Google Play มาเล่นด้วยกันเถอะ